วัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ช่องทองม้วนสาวภูไทยบางเมืองสมุทรปราการ
สวัสดีค่ะ
นี่คือยายชมกับน้องอะไร
สวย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 
กับน้องอะไรคะ
น้องซีน
ทำงานเรารับออเดอร์นะคะ
สวยมากๆเลย
มาจาก ท่านเจ้าอาวาสวัดคันลัดตั้งแต่ไปออกงานสงกรานต์นะคะ วันนี้ได้กำหนดส่ง20 ปี๊บ
ใช่
เนาะทองม้วนทองพับ
ใช่ เราม้วนเนี่ย
20 ปี๊บนะคะ
นี่ ซื้อตรงนี้ได้เนี่ยตรงนี้ก็
กำหนดส่งนะคะ
นี่ก็มีตรงนี้ด้วย
วันนี้ ท่านเจ้าคุณโทรมาแล้ว ต้องได้ไปส่ง วันนี้ก่อน4 โมงนะคะ พระคุณเจ้าจะไปงานศพ
อ่า ไป
ทองม้วน
สาวปูไทย
20 ปี๊บ เราทำบุญไปกับพระคุณเจ้า อีก2 ปี๊บเป็น22 ปี๊บ ทองพับ5 ปี๊บ ทองม้วน17 ปี๊บ แล้วก็มีน้ำดื่มด้วยนะคะ น้ำดื่ม ถ้วยแก้ว4 แพ็ค พอไหมคะ คุณยายโบพอไหมคะ เดี๋ยวเราจะใส่ถุงหิ้วอีกทีหนึ่งนะคะ
แล้วหนูขอใส่
ที่วัดคันลัดพระประแดงมีงานพรุ่งนี้งานครบรอบ
ใช่งานครบรอบ30 ปี
ไม่ใช่มั่วมั่วมั่วเดี๋ยวเราจะไปส่งกันเนาะ
นี่ไง
คลิปนี้ขอจบแค่ นี่ทองม้วนค่ะปี๊บสวยไหมคะปี๊บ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  นี่ยังไม่ครบกำลัง
อ้าวยกใจ
น้องซีนระวังนะแตกนี่จบเลยนะ
ได้ไหม
เอายกให้ลุง เก่งมากหันหน้าออกค่ะหันหน้าออกค่ะอย่าเอาข้างออกค่ะ น้องซีนทำใหม่ลูก ไหนพอใส่แล้วทำไงน้องซีนยืน น้องซีนยืนยืนทางนี้ยืนจับยืนจับนี่ยืนจับอ่ะ เอ้ยมันสวย โอเคค่ะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะเดี๋ยวจะออกจากบ้านไปยังไงเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอีกทีนึงขออนุญาต
เราจะขึ้นรถกระบะสีขาวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ หนูก็จะไปดูการ์ตูน
โอ้ย
แต่นี่มันแป๊บเดียวหรอวะ
จับเวลาเบิ่งเนี่ย2:14ส่งของ เจ้าอาวาสวัดคันลัด20 ปีลงเรือเหมือนเดิม ข้ามฝั่งพระประแดงวัดอยู่ฝั่งพระประแดง สะพานกาญจนา
ลงเหยียบคันเร่งกันแล้วนะ
ส่งแล้วเรามาหาวัด
เอ้ย
อ้าวตอนนี้ถึงวัดแล้วค่ะ วัดคันลัดอ่ะเดี๋ยว ไปรับของกับป้าแดง เอาไว้ฝั่งโน้นใช่ไหมฝั่งโน้นเนี่ย อุ้ย เสียงอะไรลูก
ไม่มีอะไร
ตกใจนะ รอนานไหม
ไม่นานละครับสบายสบาย
ก็ พระคุณเจ้าบอกว่าไม่เกิน4 โมง หนูสวมรองเท้า
เปิดสุดเลยเปิดสุดเลยเปิดเข้าไปสุดเลยเปิดนั่นแหละครับ
หนูถอดรองเท้าก่อนค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ เก่งมากลูกเก่งมาก น้ำลายคือขาบป้าเฮ้ย <laughs> ตาย เอาลูก เอากระต้าเพื่อนเอาลงแล้วเอากระสอบปุ๋ยหันเข้าไปอ่อน เอาลูกนี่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  เอากระสอบปุ๋ยนี่เข้าไปก่อน น้ำด้วย4 แพ็คนะคะ นมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อหัน ลงมาแล้วไหม
ไม่ลงมาก็ไม่ต้องลงก็ได้นะ
พี่เขาเรียก เอาก็ไปก่อนดีเดี๋ยวป้าจะกระโดดจุ๊บลงเลย
เอาอุ้มเลยน้องซินเก่งไปเข้าไปกราบพระ น้องซินอุ้ม ไปแล้วพาเขาไปกราบ
แล้วก็เด็ก ลืมอะไร
ไม่ได้ลืมอะไรหรอกป้ามาถอดถุงมือไป
เจ้า โยม